ฆ่าเพราะไม่มีทางเลือก น่าจะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ยังคงต้องถามคำถามจริยธรรม และการใช้ชีวิตรอดได้เป็นอย่างดี เรื่องราวของพวกเขายังคงเป็นกรณีศึกษาถึงกฎหมายฆ่าเพราะจำเป็นมาจนถึงปัจจุบัน มีหลายกรณีที่ทำให้คนเราต้องฆ่าคน หากแต่กรณีฆ่าเพราะจำเป็นถึงขั้นฆ่ากินเนื้อคน เพราะความหิวโหยนั้น ยังคงเป็นที่ถกเถียงว่าจำเป็นหรือไม่ เหมือนในกรณีของอาร์ วี ดัดลีย์และสตีเฟนนั้น ถือว่าเป็นกรณีน่าศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ถึงการฆาตกรรมคนหนึ่งเพื่อให้หลายคนรอด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเรือยอชท์ลำหนึ่ง เป็นเรือยาวประมาณ 16 เมตร สร้างในปี 1867 ได้ออกจากท่าเรือเซาแธมป์ตัน ไปยังซิดนีย์เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 1884 ซึ่งในเวลานั้น บนเรือมีลูกเรือ 4 คน ประกอบไปด้วยกัปตันทอม ดัดลีย์ เอ็ดเวิร์ด สตีเฟน เอ็ดมันด์ บุ๊ก และเด็กหนุ่มอายุ 17 ปี ชื่อริชาร์ด พาร์เกอร์ ในจำนวนนี้ทุกคนเป็นคนที่มีหน้าที่การงานและครอบครัวหมด ยกเว้นริชาร์ด พาร์เกอร์ ไม่เคยมีประสบการณ์ออกทะเลมาก่อน และไม่มีครอบครัวหรือญาติมิตรใดๆ ตอนแรกเรือก็แล่นแบบปกติไม่มีปัญหาใดเกิดขึ้น หากแต่เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ระหว่างที่เดินทะเล 2,600 กิโลเมตร ทางตะวันตกเฉียงเหนือของแหลมกูดโฮป เรือก็ตกอยู่ท่ามกลางพายุ แม้ว่าสภาพพายุจะไม่รุนแรงมาก หากแต่เพราะลูกเรือขาดการเตรียมพร้อม ทำให้ไม่สามารถรับมือได้ทัน จนเรือนั้นจมไป เมื่อกัปตันเห็นว่าเรือไปต่อไม่ไหว เขาเลยสั่งให้ลูกเรือทั้งหมดสละเรือ และปล่อยเรือชูชีพ ยาวประมาณ 4 เมตร ทุกคนรอดขึ้นเรือชูชีพได้ทัน เชื่อว่าสาเหตุการเรือล่มนั้น เกิดจากโครงสร้างบกพร่องของเรือยอชท์ที่ไม่สามารถทนต่อสภาพอากาศแปรปรวนไปได้ เรือชูชีพนั้น นอกจากจะเป็นเรือลำเล็กแล้ว ยังเป็นเรือที่บอบบาง อีกทั้งพวกเขาทั้งหมด ไม่ได้หยิบเสบียงอะไรติดไม้ติดมือมาเลย นอกจากอุปกรณ์ที่ติดอยู่กับตัวอยู่แล้ว กับหัวเทอร์นิป ซึ่งก็คือผักชนิดหนึ่งอีก2กระป๋อง และไม่มีน้ำจืด ทั้งหมด4คนได้อยู่บนเรืออย่างยากลำบาก เรือชูชีพมุ่งหน้าไปอย่างไร้จุดหมาย ท่ามกลางคลื่นลมแรง คืนแรกบนเรือชูชีพ ลูกเรือต้องต่อสู้กับฉลามด้วยไม้พายของเขา2วันแรกไม่มีใครได้กินอะไร ทุกคนอดทนจนถึงเช้าวันที่3หัวเทอร์นิปกระป๋องแรกก็ถูกแบ่งกันกิน ซึ่งกระป๋องหนึ่งมี5ชิ้น ซึ่งก็พอประทังความหิวไปได้อีก2วัน ในวันที่ 5 นับจากเรือล่ม พวกเขาจับเต่าทะเลได้1ตัว เมื่อรวมเข้ากับหัวเทอร์นิปอีกกระป๋องที่เหลือ ทำให้พวกเขาประทังชีวิตไปได้อีกถึง 6-7 วัน ระหว่างนี้พวกเขาหลีกเลี่ยงในการดื่มน้ำทะเล เพราะมันเป็นอันตราย ในตอนแรกพวกเขากินเลือดของเต่าทะเลที่ปนเปื้อนกับน้ำทะเล พวกเขาพยายามกักเก็บน้ำฝน แต่ก็ล้มเหลว วันที่ 13 กรกฎาคม เมื่อไม่มีของเหลวบนเรือ พวกเขาก็เริ่มดื่มปัสสาวะของพวกเขาเอง แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้หายกระหายน้ำได้ และแล้ววันที่ 20 กรกฎาคม ปาร์เกอร์ก็ทนความหิวกระหายน้ำไม่ไหว เขาได้ดื่มน้ำทะเลเข้าไป และมันทำให้เขาล้มป่วยไม่สบาย พวกเขาใช้ชีวิตบนเรือชูชีพเกือบ 20 วัน ก็ยังไม่มีเงาของฝั่ง หรือเรืออื่นปรากฏในสายตา อาหารและน้ำจืดก็ไม่มี พวกเขาทั้งหมดทั้งหิวและกระหาย เมื่อถึงที่สุด ทั้ง3คนที่เหลือ ได้พูดถึงการเสียสละชีวิตเพื่อส่วนรวม ด้วยการฆ่าคนใดคนหนึ่ง เพื่อมาเป็นอาหารเพื่อคนอื่นๆ ความจริงแล้ว การพูดถึงเรื่องดังกล่าวนั้น เริ่มพูดลอยๆเมื่อวันที่ 16-17 และมันก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในวันที่ 21 อาการของปาร์เกอร์ก็เข้าขั้นโคม่าใกล้ตายเต็มทน ดัดลีย์ได้บอกคนอื่นว่า ถึงเวลาแล้วที่เราต้องสละคนใดคนหนึ่ง เพื่อให้คนอื่นรอด และพวกเขาควรจับสลากเลือกผู้เสียสละ แต่บุ๊กปฏิเสธ ในคืนนั้นเอง ดัดลีย์ได้ปรึกษากับทุกคนว่า ปาร์เกอร์กำลังจะตาย และพวกเขาควรจะฆ่าและกินปาร์เกอร์ เพื่อให้ทุกคนรอด ทุกคนต่างมีครอบครัว และต้องรอดชีวิตไปหาพวกเขา แต่ทว่าควรฆ่าปาร์เกอร์ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะหากตายตามธรรมชาติ ก็จะทำให้เลือดเสีย ไม่สามารถดื่มกินได้ เมื่อวันรุ่งขึ้น ไม่มีความช่วยเหลือใดๆมาถึง พวกเขาก็ตัดสินใจฆ่าปาร์เกอร์ สตีเฟนคลานไปยังอีกฝั่งของเรือ จับยึดขาของปาร์เกอร์เอาไว้ กัปตันดัดลีย์สวดมนต์ถึงพระผู้เป็นเจ้า พร้อมแทงมีดพับเข้าไปยังเส้นเลือดที่ลำคอของปาร์เกอร์ เรื่องราวขั้นตอนสังหารปาร์เกอร์ ต่อจากนี้มีรายละเอียดแตกต่างกัน สิ่งที่รู้คือเพียงไม่กี่อึดใจ เด็กหนุ่มผู้น่าสงสารก็ไม่ต้องทรมานอีกต่อไป ทั้ง3คนหลังจากฆ่าปาร์เกอร์แล้ว ทำการแล่เนื้อมากิน โดยดัดลีย์และบุ๊กกินเนื้อมากพอสมควร และพวกเขายังดักน้ำฝนมาสามารถประทังชีวิตได้ไปอีกหลายวัน โดยดัดลีย์ได้บรรยายบรรยากาศบนเรือชูชีพ หลังจากการสังหารปาร์เกอร์ว่า ผมสามารถบอกได้เลยว่า ผมไม่มีวันลืมสายตาของสหายโชคร้ายของผมแน่นอน มันน่ากลัวยิ่งกว่าอาหารที่อยู่ตรงหน้าเสียอีก พวกเราทุกคนเหมือนหมาบ้าไม่มีผิด ผ่านไปอีกไม่กี่วัน ในที่สุดวันที่ 29 กรกฎาคม ก็มีเรือผ่านมาได้รับ3คนนั้นขึ้นเรือ กัปตันของเรือที่มาช่วยชีวิต เห็นซากของศพมนุษย์บนเรือชูชีพ ก็สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น ดัดลีย์ก็เล่าเรื่องไปตามความจริง เพราะเขาเองคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำ ไม่ควรถือเป็นความผิด เมื่อกัปตันเรือได้ฟังเรื่องราว เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่แล้วเมื่อดัดลีย์ สตีเฟน และบุ๊กถึงท่าเรือคอมเวล เมื่อวันเสาร์ที่ 6 กันยายน เจ้าหน้าที่ศุลกากรก็ได้สอบถามเรื่องราวอีกครั้ง และสั่งกักตัวพวกเขาทั้ง3คนทันที ซึ่งดัดลีย์และสตีเฟนเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นทำเพราะความจำเป็น และแล้วเช้าของวันจันทร์ที่ 8 กันยายน ทั้ง3คนถูกนำตัวไปไต่สวนที่ศาล มันเป็นคดีที่โด่งดัง ที่ทั่วทั้งยุโรปให้ความสนใจ ตอนแรกดัดลีย์มั่นใจว่าผู้พิพากษาจะยกเลิกไม่เอาความผิดพวกเขา แต่กลายเป็นว่าเรื่องราวเริ่มบานปลาย ถูกแตกเป็นสองฝ่าย เพราะกรณีแบบนี้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรก กระแสสาธารณชนก็โลเลเอาแน่เอานอนไม่ได้ ตอนแรกก็เห็นใจ3คนที่รอด แต่สักพักกระแสก็ตีกลับมาว่า เห็นว่าควรลงโทษ3คนนั้น ผู้พิพากษาก็ปวดหัว เพราะส่วนใหญ่พวกเขาจะอ่านบทกฎหมายตัดสิน โดยอ้างอิงคดีก่อนหน้า แต่คดีแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ดังนั้นศาลจึงพิจารณาเรื่องคุณธรรมจริยธรรม และความถูกต้องตามกฎหมายของการใช้ชีวิตของคนอื่น เพื่อเพิ่มโอกาสรอดของตนเอง ผลของคดีโดยสรุปก็คือ บุ๊กผู้ซึ่งไม่มีส่วนร่วมในการฆ่า ถูกกันตัวไว้เป็นพยาน ส่วนดัดลีย์และสตีเฟนถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยข้อหาฆาตกรรม อย่างไรก็ตาม ผลการตัดสินของชั้นศาลนั้น ต่อมาก็มีการถกเถียงกันในเรื่องความยุติธรรม หรือความสมเหตุสมผลต่อการตัดสิน ภายหลังทั้งสองก็ได้ลดโทษเหลือจำคุกแค่ 6 เดือน ซึ่งดัดลีย์ก็ไม่เคยพอใจกับคำตัดสินของศาลเลย ตลอดชั่วชีวิตของเขา เขายังเชื่อว่าเขาไม่มีความผิด เขาทำทุกอย่างไปเพราะความจำเป็น กรณีการฆาตกรรมของริชาร์ด ปาร์เกอร์ ได้กลายมาเป็นกรณีที่คุ้นเคยในหมู่กฎหมายของอังกฤษ ที่ยังคงต้องศึกษากันไป ชื่อของริชาร์ด ปาร์เกอร์ และเหตุการณ์ฆ่าคนเพื่อเอาชีวิตรอด ได้กลายเป็นละครเพลงในเวลาต่อมา มีเหตุการณ์น่าพิศวงก่อนหน้า เรื่องของเรื่องก็คือ เอ็ดการ์ อัลเลน โพ เจ้าพ่อแห่งนวนิยายสยองขวัญยุคใหม่ ได้เขียนนิยายที่มีชื่อเสียงเรื่องหนึ่ง คือเรื่องเล่าของอาเธอร์ ซึ่งวางแผงเมื่อปี 1838 ซึ่งมีเนื้อหาประมาณว่า เรือแตกมีผู้รอดชีวิต 4 คน และอยู่ในซากเรือหลายวัน ท่ามกลางอาหารขาดแคลน และเมื่อหลายวันต่อมา คนที่รอดชีวิต ก็ตัดสินใจที่จะฆ่าและกินเด็กในห้องโดยสาร และแน่นอนว่า เรื่องราวของเนื้อหานิยายนั้น ตรงกับคดีของริชาร์ด ปาร์เกอร์ ที่เกิดขึ้นจริงแบบบังเอิญเหลือเชื่อ ทั้งๆที่นิยายเรื่องนี้ วางแผนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เสียอีก เพราะมันเกิดขึ้นในปี 1884
ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ